สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับพวกเราแก๊ง X-ไรเด้อ วันนี้เรามาครบทีมเลยครับ6คนนี่วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
ไม่รู้ครับ
ฮะ มาทำอะไรกันครับวันนี้
คำต้องห้าม
นี่เรามาเล่นเกมคำต้องห้ามกันนั่นเองใครเคยเล่นบ้างยกมือ
เคยดู
อ๋อนี่ยังใช่ไหมอ๋อแค่ดูใช่ไหมจะรอดไหมเนี่ย
รอดสิ
เอาง่ายๆครับเกมคำต้องห้ามก็คือห้ามพูดคำที่อยู่บนหน้าผากของเราออกมา ส่วนเราต้องพยายามให้เพื่อนพูดออกมาให้ได้ นึกออกใช่ไหมอันนี้เราจะเล่นกัน3เกมนะครับคือ3แมตช์ถ้าสมมุติเราฆ่าคนหนึ่งได้เราก็ได้1คะแนนถ้าได้2คน2คะแนนเกมละ5นาทีถ้า5นาทีจบแล้วยังฆ่ากันไม่ได้ แล้วใครรู้ว่าคำบนหัวคือคำอะไรก็จะได้1คะแนน คะแนนน้อยสุด2คนสุดท้ายโดนทำโทษ นี่ด้วยการโชว์ครับนี่เลยโชว์หน้าให้เพื่อนๆดูหน่อยครับนี่
ที่โดนไปคนหนึ่งแล้ว
อันนี้โดนคนหนึ่งแล้ว ตอนนี้เขาถือเคสไงเขาถือเคส
บอก
โจมั่นใจไหมไม่ครับไม่เลยเหรอ พี่โปรดเหรอครับ
มั่นใจ
เท่าไหร่ครับ 100% เลยเหรอโอ้โห
ที่แล้ว
อ๋อ
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
หักเหลี่ยม พี่นุ้ยล่ะครับมั่นใจไหมฮะ
ร้อยอยู่แล้ว
พี่ปุ้ยครับมั่นใจไหมครับ เอา
ทิ้งกันแล้ว
ได้อยู่แล้ว
พี่ตูนนะฮะ
ไม่มั่นใจอ่ะผมอยู่เฉยๆดีกว่า
อยู่เฉยๆจะ
ได้ถามต้องตอบ
แต่ตอบไง
ถ้าเอาเป็นว่าเราพร้อมแล้วไปเริ่มเกมกันเลย
Round one. Fight!
โอเค ได้คำกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค อ่ะจับเวลาครับ อ่ะเริ่มครับไม่มีคำว่าเริ่มเลย เกือบไปแล้ว ใครอยากไซโคใครไซโคก่อนเลย หรืออยากจะลุมใครลุมก่อนได้เลย ชอบไหมที่วันนั้นที่เราไป เขาค้ออ่ะพี่โปรดทำอะไรบ้าง
แจกของขวัญ
แจกของขวัญ
แล้วก็
ไม่ขยันพูดซะด้วย แล้วก็อะไรบ้างครับ
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ของดีของดี
อันนี้พี่ปวดชวนใคร
เอาลอง
ถามใครไม่ได้แล้วใช่ไหม
ถามใครไม่ได้แล้วห้ามแล้วก็
พี่ปล่อยไปเที่ยวแล้วเราอ่ะไปอยู่ไหน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ดิ้ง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 จำแจงจำแจงจำแจงจำ
โอ้โหเรียบร้อย
อันตรายทุกตัวเลย
อันตรายแล้วเริ่มอันตรายแล้ว
อันตราย
คิดว่าทำให้มันดีไหมทำอย่างนั้น
เอาจริงอ่ะ
จริงอ่ะ
เฉยๆนะ
เอ๊ะรู้
ปุ้ยอยากไปเที่ยวไหนบ้าง
ไปเที่ยวไหนมาพี่ปุ้ยอะ
อยู่บ้านครับ
อยู่บ้านเออเนี่ยแหมเอาความปลอดภัยมาให้ไปแล้วพี่ปุ้ยแล้วมันดีไหม
ก็ดีครับ
ก็ดีอ๋อ
ไปด้วยกันไหมล่ะ
ไม่มีใครเล่นกูเลย สบายแล้ว
วันเด็กอ่ะวันเด็กได้ไปเที่ยวไหนไหม
วันเด็ก ไปเที่ยวอยู่
พี่นุ้ยอ่ะ
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
เที่ยวเที่ยว
โอ้ยย้ำจังเลยย้ำตัวเที่ยวจังเลย
ก็เลยมาเรื่อยเลยโอ้โห
ก็บอกแล้วว่าอย่าพลาด
พี่ได้ไปเที่ยวกับเขาไหม
เที่ยวครับเที่ยว
เที่ยวกับใครครับ
เที่ยวกับพี่โปรดครับนี่
พี่โปรดพาไปไหนมา
พี่โปรดก็พาไปอยู่เขาค้อครับผม
ไปที่ไหนไหมเขาไปเห็นว่าไปที่อะไรนะถนนคนเดินอะไร
โปรดเดินนำใช่ไหม
โปรด
เป็นคนนำพาไป
ไปพร้อมกันครับเดินคู่กัน ไม่ขยันตอบซะด้วย
แล้วมีใครตามพี่ไปอีกป่ะ
อะไรนะ
มีใครตามพี่ไปไหม
มีแค่ผมกับพี่โปรดครับผม
แค่สองคน
ครับผม
ไม่มีใครตาม
แล้วของพี่ล่ะครับของพี่ไปกับใครครับ
ไปคนเดียวครับ ไอ้นี่
ไปถนนคนเดินด้วยใช่ไหม
ไป
ไปซื้อของกงของกินอะไรป่ะ
กิน
อ๋อ
ก็คิดว่าดีป่ะล่ะ
อันนี้
โอเค
โอเค
เดี๋ยวอันนี้แป๊บนึงอันนี้ไม่เกี่ยวทำไมตัวพี่ตูนสั่น
มีสังเกตมีสังเกตมีสังเกตถ้าเริ่มรู้อยากจะแบบ challenge เลยก็ได้นะถ้าใครรู้
challenge เลยถือว่าดีดีแน่นอนดีใช่ไหม
จัดได้นี่มีขอ challenge แล้วดีครับพี่ปุ้ย
ที่
challenge ผิดที่โดนป่ะ
ไม่โดนไม่ได้แต้มเพราะว่า
ติดลบ
ถ้ามีคน challenge แล้วคือนั่นเลยของผมคู่มั้ง
พังแล้วพัง
พังโอเค
ตอนนั้นบอกว่าไปเป็นคู่แต่ว่าก็ตอบคู่
อ๋อคู่ใช่ไหมโอเคหนึ่งเกม
จะลอยตอบก็เดินตามกันไปไม่ตอบแล้วที
ถือว่าเกมแรกผ่านไปเกมที่สองต่อเลยครับผม
Round 2. Fight!
มาลืมตาโอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
เวลาดูกันก่อนนะแป๊บนึง
มาแล้วพร้อมแล้วเริ่มเลยครับมาแล้วพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
มาแล้วพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
ตอนแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
โอเคครับ
อ้าวโดนก่อนเลย
โอ้โหมึงจะเข้าใจเขาไหม
นี่ต้องเป็นคนต่อไปแน่ ฮะ ทำอะไร
อ๋อหมายถึงที่หน้าอ๋อ
ชี้หน้า
ชี้หน้า
สวย
ว่าทำอะไรกัน
สวยนะ
สวยอยู่
ก็ถือว่าดีก็ถือว่าดีก็ถือว่าดี
ก็ถือว่าดี
เล่นต่อเลย
เดี๋ยวเล่นคนนี้เลย คุณมาเล่นกับผมก่อนนะ
ครับ ต้องตอบนะ ห้ามไม่ตอบนะ ถ้าเขาถามต้องตอบ เรียกมาเลยไม่ได้
เอา
อ้าวช็อต
กลับบ้านไม่เล่นกับลูกไหมเนี่ย
กลับบ้านสิ
เล่นกับลูกไหมเนี่ยกลับบ้านอ่ะ
ก็มีบ้าง
มีบ้างอะไรอ่ะ
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
โอ้ไม่ยอมต่อเลย
เอา
พี่โจอย่านิ่งพี่โจอย่านิ่งพี่โจเอาไว้
มีแฟนกี่คนแล้วตอนเนี้ย
ไม่ได้แดกผมหรอก
ไม่กี่คนพี่ไม่กี่คนพี่
Ding ding jam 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 jam
เอาเลยเว้ยเฮ้ย
เล่นเขาบ้างนิดอ่ะ
เล่นไงแล้ว
เนี่ย
มาเล่นมั่งเล่นผมมั่งแล้ว ผมอยากโดน
ยากนะผมว่าของพี่ปุ้ย
เวลาพี่ปุ้ยเราออกจากบ้านเนี่ยทำอะไรมั่ง
ทำบุญครับ
ออกจากบ้าน
ใส่บาตรทุกเช้าเป็นคนใส่บาตรทุกเช้า ใส่ธรรมะ
ก่อนออกจากบ้านสิ
บ้าน ตื่นมา อาบน้ำ
แค่นี้
แค่นั้นแล้วก็แต่งตัวแค่นั้นแล้วก็แต่งตัว
แค่นั้นแล้วก็แต่งตัว
ก็จะอาบน้ำอย่างเดียวเนี่ย
ไม่น่าไปแวะแต่งตัวเลย
ต้องเติมเยอะส่วนพี่ตูนเขารู้อยู่แล้ว
challenge เลยไหม challenge เลยไหม
challenge อยู่ที่เราใครอยาก challenge บอกเลยผมขอ challenge
มา challenge
พี่ตูนว่า
เล่น
ตูนแม่นเว้ย
แน่นอน
นอน ขยี้จังเลย
เกมนี้นุ้ยกับตูนได้คะแนน2คนเลยอะ
อ่ะเราไปเกมที่3กันต่อเลยครับ
Round 3. Fight!
มียากบ้างมี ง่ายบ้าง
เครียดสิถามไป
ตั้งเวลาเลย นะครับ
พี่นุ้ยงงไหม
เอาโหเริ่มแล้ว
ดี
ดีอ๋อ
ไม่ถามว่าโง่ไหม
ดี
โง่เหรอ
ดี
ก็รู้เลยเลย
ดีแค่ไหน
ไม่คิดจะไปครับ
ดีดีดีสุดอะดีสุดอะ
คิดว่าจริงไหม
เริ่ม
เพิ่งก่อนเลยเริ่มเพิ่งก่อนเลย
ไม่จริง
เอ๊ะพี่ขอถามหน่อยดิตั้งแต่เล่นเกมมาเนี่ยโอเคปะเกมสนุกไหมโอเคไหม
ต้องตอบดิ
พี่ปุ้ยพี่เวลาพี่แบบจะเล่นอย่างเงี้ยพี่ต้องหาคำอะไรมาพูดว่าแบบต้องแบบปัญหาอย่างนี้ไหม
เริ่มใส่แล้วตอนนี้เขาไม่มีแต้ม
แล้วพี่นุ้ยอะ
เอางี้ ถามก่อนเลย
ตอบมาก่อนเลย
เรา ในมนุษย์เงินเดือนเนี่ย อะไรอะเป็นสิ่งสำคัญกับเรามากที่สุด เอาโจ
ครับ ตอบ
เงินเดือน
ตอบเรียกมาดีก็ได้
นอกจากเงินนอกจากตังค์อะคำอื่นมีเยอะแยะ ลองคิดดู
ทรัพย์สิน
พี่ปวดต้องการไหมล่ะ
ทรัพย์สินไปทำอะไร
ไม่ต้องการ
ไม่ต้องการเหรอไม่ต้องการเหรอ
พูด
มันก็ไม่เงียบกันหมดเลยว่าไปก่อนสิ ตายซะแล้ว
ไม่ได้ใครฆ่าตัวเองฆ่าตัวเอง
พี่นุ้ย
ครับ
ไม่ต้องการทรัพย์สินแล้วเพราะมีแล้ว
โอเค
แล้วที่มันมีอยู่อะดีไหม
ใช้ได้ใช้ได้
อ๋อต้องตอบแบบนี้ไม่ได้
ห้ามอื้อใช่ไหม
ห้ามอื้อก็โอ้โหผมก็อื้อทั้งเกมเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิก็ว่างั้นแหละ
แล้วพี่โปรดล่ะครับ ชอบไหม ชอบไหมชอบแม่ชอบแม่
แล้วคุณล่ะ
ชอบนะโอเค
ชอบไหมไก่ทอดอ่ะ
โอเคนะก็โอเคอ่ะ
ถามอย่างตอบไปอย่าง
เป็นคนที่น่าค้นหาไง
จะเล่นเลยปะล่ะ
เล่นเลยปะล่ะ
เล่นอะไรโอ้โห
เล่นมา
เลยเนี่ย
ดี
ไม่ใช่
นะครับ
พี่โจ challenge ว่าอะไรครับ
ทองเหรอพี่
ไม่ใช่
No no no
ของผมน่าจะเป็นดีมั้ง
ใช่
ขายโอ้โหยากว่ะ
อันนี้ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย
ถามกันอยู่ฝั่งนี้
เอามาครับสรุปคะแนน
ไม่รู้ได้ต่ำสุดแน่นอน
ก็เป็นอันที่รู้กันแล้วว่าพี่โจและพี่โปรดโดนทำโทษ เดี๋ยวนะพี่โปรดอันนี้เปลี่ยนหน้ามาไม่ได้แก้เคล็ดใช่ไหมเนี่ย คือหมายถึงว่านำร่องมาให้ก่อนใช่ไหมครับ ใช่
ตอนซ้อมอ่ะตอนซ้อมที่แบบเราเล่นเป็น demo อ่ะทำไมพี่โปรดเก่งจังเลยอ่ะ วันนั้นทำไมวันนี้แบบวันนี้ทำไมผิดฟอร์มอ่ะ
ผิดฟอร์มเล่นเยอะอ๋อ
จริง
วันนี้จริงจัง
คนเยอะรวนจำไม่ได้
มันเริ่มรวน
พูดไปพูดมาโดนตัวเองเยอะเลย
ครับนี่ก็จะเป็นการเขียนหน้าด้วยลิปสติก เริ่มกันเลยครับใครอยากเป็นตัวเปิดใครอยากเป็นตัวเปิด
แต้มเยอะสุด
ประมาณนี้โอเคพอ ก็สำหรับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมและคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรดีๆให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนบ๊ายบาย
พวกเรา X-ไรเด้อ